ก่อนอื่นต้องขออธิบายก่อนครับ ก็คือที่ต่างประเทศเนี่ยมันมีอาชีพหนึ่งที่เรียกว่า
อืม
paper boy
เปเปอร์บอย
ก็แปลเป็นไทยก็คือเด็กขายหนังสือพิมพ์นั่นแหละ
อ่า
ซึ่งหน้าที่ของ paper boy เนี่ยมันก็คือแบบอ่านข่าวพาดหัวบนหนังสือพิมพ์ เพื่อจะแบบเชิญชวนให้คนมาซื้อ
ฮะ
อืม
ใช่ป่ะแล้วก็พวกนี้เราจะเห็นในหนังบ่อยๆเลย ในไทยอ่ะยังไม่ค่อยมีนี่ใครจะคิดเอาเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะครับ เพราะว่าแบบแล้วขายหัวเราะเราล่าสุดนี้เพิ่งวางแผงไว้นะ
ครับ อ่าเล่ม
1504 I love my job
อ๋อ โอเคเอ้ยดีดีอันนี้เอาคะแนนเพิ่มไป2คะแนน
เฮฮาอาชีพเสริม
นี่เราต้องนั่งฟังพี่เขาขาย
ได้
ไปหาได้ตามแผงหนังสือหรือkaihuaror.com ก็ได้
อ่า
อันนี้กูขายของไป
เดี๋ยวนะ
อ่า
เลย
เฮ้ยผมว่าเรื่องพี่ตลกเหมือนกัน
เออใช้ได้ใช้ได้อยู่เป็น
กลับมา
อ่า
ครับ ทีนี้ก็มีผู้ชายคนหนึ่งครับ ให้เป็นชื่อ สตีฟแล้วกัน
อ๋อ
อ้าว
เดินเบื่อๆอยู่ในเมืองครับก็เลยแบบไปสะดุดหูกับเสียงเสียงหนึ่งก็คือเสียงของไอ้ paper boy นี่แหละ
ครับ
พูดว่า มิจฉาชีพลึกลับ มีเหยื่อ50คนในวันเดียวหนังสือพิมพ์ไหมครับ มิจฉาชีพลึกลับ มีเหยื่อ50คนในวันเดียวหนังสือพิมพ์ไหมครับ
อ๋อคืออ่านพาดหัวให้คนอยาก
แบบ
อืมอืม
ซื้ออ่าน
โชว์หนังสือพิมพ์เลย
อืมอืมอืม
นี่ก็ดูน่าลึกลับเนาะ
เขาก็เลยเฮ้ยบ้านเมืองเกิดอะไรขึ้นวะกูเช็คข่าวในเฟซในไอจีมาตลอดไม่เคยได้ยินข่าวนี้มาก่อนเลยไอ้น้อง เอามาเล่มนึงขออ่านหน่อย แล้วเขาก็รีบเอามาอ่านตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้ายว่าแบบเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าไม่มีครับข่าวนั้น
อ้าว
ไม่มี
อ้าว
อ้าว
ก็เลยงงก็เลยถามไอ้น้องไหนวะข่าวมิจฉาชีพลึกลับไหนเหยื่อ50คนไม่เห็นมีเลยวะไอ้น้องก็เลยว่าไม่มีใช่ไหมพี่ มันถึงลึกลับไงล่ะพี่ ส่วนพี่อ่ะคือเหยื่อคนที่ 51
อ๋อ
แล้วก็หอบหนังสือพิมพ์วิ่งหายไปใน
อ่า
โอ้ย
ฝูงชน
ตบมือตบมือ
ก็เรื่องจริงนะเออ
แม่ง แล้วไม่ใช่ 51ด้วยนะแม่งน่าจะเกือบ60คนแล้ว
รวมกูด้วย
เออลงกูด้วย